เขาคิดที่จะเข้ามาจีบคุณนะคะ แต่สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by AumTharinee โดยแม่หมออั้มธรรมธาโรวันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงกันนะคะ topic ในวันนี้ก็คือเขาคิดจะเข้ามาจีบเราบ้างไหมอันนี้คือคลิป random นะ เพราะฉะนั้นหากใครเลื่อน feed มาเจอคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าใช้พลังงานของคุณอยู่ฟังด้วยกัน ใครคิดว่าไม่ใช่ก็เลื่อนผ่านไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราสับสดๆกันนะคะย้ำอีกทีดูพลังงานของตัวเองก่อนว่ารู้สึกว่าใช่ไหมถ้าใช่อยู่ฟังถ้ารู้สึกว่าไม่ใช่เลื่อนผ่านไปได้เลยนะเดี๋ยวเราจะไล่ไปดูทีละเรื่องทีละราวนะวันนี้ละเอียดยิบย่อยไปเลยทีเดียวนะสำหรับคนที่ Random มาเจอคลิปนี้อันนี้เป็นคลิปยาวนะคะเพราะฉะนั้นใช้เวลาในการดูนานๆกันไปเลยนะคะเขาคิดจะเข้ามาจีบเราบ้างไหมก่อนอื่นขอดูพลังงานความสัมพันธ์ของคุณกับเขาก่อนว่าเป็นเช่นไรเนาะ โอ้ The World พลังงานดีนะ ดูความสัมพันธ์ของคุณกับเขาก็ดูเป็นอะไรที่มันดีๆนะมันอาจจะดูชิลนิดนึงเนาะแต่ชิลแบบดีนะไม่ได้แย่นะคะเดี๋ยวขอดูพลังงานของเขาหน่อยละกันว่าเขาคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเราบ้างเนาะนะคะ อุ๊ยไพ่ดีนะ Ace of Pentacles นะคะโอ้ The Empress The Empress ไพ่ดีทุกใบเลยนะไพ่ดีทุกใบเลยนะดูจากพลังงานตรงนี้นะต้องบอกเลยว่าคุณอาจจะไม่รู้ตัวว่าตัวเองมีเสน่ห์มากขนาดไหนนะแต่คุณมีความโดดเด่นในตัวเองสูงมากและมีเสน่ห์มากนะและดูจากพลังงานตรงนี้ดูเหมือนกับว่าเขาก็ดูมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณอยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าเขาจะเข้ามาจีบคุณไหมเนี่ยเขาคิดจะเข้ามาจีบคุณบ้างไหมเนี่ยขอดูพลังงานอีกสักใบ คิดนะแต่ดูกลัวกลัวอะไรล่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อย อ๋อดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่า เอาจริงๆนะ เขาคิดที่จะเข้ามาจีบคุณนะคะแต่เขากลัวว่าคุณนะจะมีแฟนแล้ว ดาว congratulation เลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่เป็นไปได้เหลือเกินว่าคนที่คุณคุยอยู่หรือว่าคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ของคุณในช่วงเวลานี้ที่เขาอาจจะดูเหมือนไม่เข้ามาจีบคุณสักทีนะหรืออาจจะดูเหมือนมีรู้สึกมีใจหรือรู้สึกดีๆกับคุณแต่ก็ไม่ take action อะไรสักทีเนี่ยถ้าถามว่าเขาคิดจะเข้ามาจีบคุณไหมต้องบอกเลยเขาคิดที่จะเข้ามาจีบคุณนะแต่มันมีความกลัวมันมีความไม่มั่นใจมันมีความไม่แน่ใจคือคุณอาจจะไม่รู้ตัวว่าคุณดูมีเสน่ห์มาก คุณเป็นคนมีเสน่ห์มากเลยนะคุณรู้ตัวหรือเปล่าคุณมีความโดดเด่นนะมีความเปล่งประกายมีเสน่ห์เป็นคนที่เป็นดาวเด่นเป็นเดือนเด่นเป็นคนที่มีความโดดเด่นและดูเหมือนกับว่าน่าจะเป็นคนที่มีคนให้ความสนใจเยอะนะคุณอาจจะไม่รู้ตัวนะแต่ต้องบอกเลยว่าในความรู้สึกของคนที่คุณคุยอยู่หรือว่าเกี่ยวข้องกับในความสัมพันธ์ของคุณตอนนี้เขามองว่าคุณโดดเด่นมากมีเสน่ห์มากแล้วมีคนให้ความสนใจคุณเยอะมากหรือคุณอาจจะเป็นคนที่คนพูดถึงเยอะนะพูดถึงในแง่ของความโดดเด่นนะในแง่ของความมีเสน่ห์ในแง่ของความสมบูรณ์แบบนะคุณอาจจะมีความร่ำรวยนะรวยเสน่ห์รวยทรัพย์รวยสินรวยเงินรวยทองหรือมีความโดดเด่นในหลายๆเรื่องนะซึ่งมีคนพูดถึงคนเยอะมีคนให้ความสนใจคุณเยอะนะมีคนที่ เมาท์มอยหอยสังนะในเรื่องของคุณเนี่ยเยอะนะในแง่ดีนะในแง่ของความโดดเด่นในแง่ของความร่ำรวยในแง่ของความหล่อสวยในแง่ของความแบบ เปล่งประกายอ่ะนะมีความฮอตอยู่ในตัวสูงมากนะคะซึ่งตรงเนี้ยมันทำให้เขารู้สึกกังวลใจนี่แหละนะกลัวคุณจะไม่โสดจริงคิดว่าคุณโสดจริงหรือเปล่าจริงๆแล้วคุณมีใครอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เขาไม่กล้าที่จะเข้ามาจีบคุณตรงๆมันยังมีความกลัวมันมีความกังวลมีความสับสนอยู่นั่นเองแต่ถ้าถามว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณดูจากพลังงานตรงนี้ชัดเจนเลยนะเขาน่าจะมีความรู้สึกหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวคุณแล้วแหละหรือหลงเสน่ห์คุณเข้าให้แล้วแหละนะแต่อาจจะไม่กล้าเข้ามาจีบเพราะว่ามันมีความกลัวอยู่กลัวหน้าแตกกลัวคุณจะมีแฟนแล้วกลัวเดินไปเหยียบเท้าใคร เสี่ยงไปไหมนะทุ่มไปเต็มตัวอะไรเงี้ย <laughs> ดูเขามีความรู้สึกกลัวกังวลในจุดนี้เพราะไพ่ขึ้นพลังงานของความรู้สึกคลุมเครือ รู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์มากนะมีเสน่ห์มากจนเขาไม่กล้าที่จะ จีบอะแต่ถามว่าคิดที่จะจีบไหมคิดนะ มีความคิดที่อยากจะจีบมีความคิดที่อยากจะแบบสานสัมพันธ์แต่มันมีความกลัวอยู่กลัวคู่กลัวแบบ กลัวมีคนจีบคุณอยู่กลัวคุณมีแฟนแล้วกลัวมีคนสนใจคุณอยู่แล้วอาจจะแบบมีปัญหาที่หลังอะไรทำนองเนี้ยเนาะอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อยว่าหลังจากนี้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันจะเป็นไปในทิศทางไหนหรือลักษณะอย่างไรเนาะ Knight of Cups Eight of Wands Seven of Wands นะถ้าดูจากพลังงานตรงนี้ถามว่าหลังจากนี้ความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรคือเขาคิดอยู่แล้วนะอยากจะเข้ามาจีบคุณนะอยากจะ สานสัมพันธ์กับคุณนะแต่ว่าอาจจะยังมีความไม่กล้าเพราะกลัวคุณจะมีแฟนแล้วกลัวคุณจะมีใครอยู่แล้วหรือเปล่ากลัวคุณมีคนจีบเยอะหรือเปล่ามันมีความกลัวมีความกังวลอยู่ แต่ไพ่ที่พลังงานอย่างนี้ค่ะดูเหมือนกับว่าเขาน่าจะค่อยๆเข้าหาคุณนะนั่นหมายความว่ามันมีโอกาสที่ความสัมพันธ์นี้จะคืบหน้าเนี่ยแหละจากการที่เขาเนี่ยจะพยายามเข้าหาคุณเขาอาจจะไม่รีบนะนั่นหมายความว่าอาจจะไม่ได้แบบเข้ามาแบบโจ่งครึ่มรีบๆเข้ามารีบๆเข้าหารีบๆอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่รีบแต่เขาจะค่อยๆสืบค่อยๆศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของคุณค่อยๆเข้าหาคุณทีละเล็กทีละน้อยแล้วก็อาจจะรวบรวมความกล้าเนาะ ในการเข้าหาคุณมากขึ้นอาจจะมีการหยอดนะ โยนหินถามทางหยอดคุณไปเตาะคุณไปเล็กๆน้อยๆทีละเล็กทีละน้อยจนเขามั่นใจแหละนะเขาให้ขึ้นพลังงานว่าเขาน่าจะมีการสืบเรื่องคุณหรือว่าอาจจะ ค้นหาสืบเสาะเกี่ยวกับเรื่องราวของคุณว่าคุณโสดจริงไหมคุณมีใครหรือเปล่ามีใครชอบคุณบ้างมีใครเข้ามาจีบคุณบ้างหรือยังเขาจะค่อยๆสืบเรื่องเนี้ยนะแล้วก็ค่อยๆเข้าหาคุณด้วยนะพยายามเข้าหาคุณทีละเล็กทีละน้อยทีละเล็กทีละน้อยอาจจะไม่แบบ โจ่งครึ่มนะอาจจะไม่โจ่งครึ่มเพราะไพ่ขึ้นพลังงานว่าเขาจะค่อยๆนะค่อยๆศึกษาคุณค่อยๆเรียนรู้คุณค่อยๆสืบเรื่องคุณแล้วก็ค่อยๆเข้าหาคุณด้วยนะจนเขามั่นใจนี่แหละพอเขามั่นใจเขาน่าจะมีโอกาสที่จะแบบ จีบคุณแบบ เขาเรียกว่ามันมีชั้นเชิงนิดนึงคือเขาอาจจะไม่รีบจีบโจกขึ้นขนาดนั้นเพราะเขาจะต้องดูทีท่าของคุณด้วยแต่มีโอกาสว่าเขาน่าจะ take action อะไรบางสิ่งบางอย่างหลังจากนี้ด้วยเหมือนกันนะแต่มันอาจจะเป็นค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะทีนี้คุณอาจจะอยากรู้ว่าในส่วนของคุณเองเนี่ยเราจะสามารถช่วยอะไรเขาได้ไหมนะหรือเราเข้าหาเองก่อนเลยดีไหมนะมันจะได้ไม่ช้า <laughs> นะอ่ะขอดูพลังงานหน่อยว่า ขอคำแนะนำจากไพ่เนาะว่าเราควรจะทำอะไรไหมให้เขาแบบจีบเราได้แบบเร็วขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือเขาแบบทำให้เขารู้ตัวเร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะอ่ะขอดูพลังงานหน่อยจ้ะ ถ้าคุณอย่างนี้ก่อนคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้บางคนคุณอาจจะมีใครอยู่จริงๆหรือคุณอาจจะมีความสัมพันธ์ที่คลุมเครือหรือพัวพันอยู่นะคะที่มันยังไม่ค่อยชัดเจนอะ สิ่งที่คุณจะต้องทำเลยคือคุณต้องเคลียร์ตัวเองก่อนนะถ้าเกิดว่าคุณมีใครอยู่แล้วคุณต้องเคลียร์ตัวเองก่อนนะเขาถึงจะกล้ามาจีบคุณหรือถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มีใครมันแค่ยังแบบคาราคาซังอยู่คุณต้องเคลียร์ตัวเองในจุดนี้ก่อนเคลียร์ให้เขารู้สึกชัดเจนว่าคุณไม่ได้มีใครจริงๆคุณไม่ได้เกี่ยวข้องกับใครจริงๆถ้าคุณเคลียร์ตัวเองตรงนี้ได้อะเขาก็จะมีความกล้าเพิ่มมากขึ้นอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อยว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรอีกเนาะ ดูจากพลังงานตรงนี้สิ่งที่ไพ่แนะนำ Four of Swords นะ Four of Swords นั่นหมายความว่า อันดับแรกคุณต้องเคลียร์ตัวเองก่อนเนาะอันดับที่2นะคะ คุณอาจมันมีสองส่วนเนาะหนึ่งคือเคลียร์ตัวเองให้ชัดเจนว่าเราเนี่ยโสดไม่ได้มีใคร อีกส่วนหนึ่งเนี่ยคุณอาจจะต้องกระตุ้นเขานิดนึงนะทำให้เขารู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเขายังช้าอยู่ไม่ take action อะไรบางอย่างเนี่ยคุณอาจจะมี choice มีทางเลือกเยอะอยู่เหมือนกันนะแต่มันก็เป็นดาบสองคมเหมือนกันนะเพราะคนนี้ดูมีความกลัวกังวลใจอยู่เหมือนกันนะคะ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าแสดงออกว่าเราอาจจะไม่อยู่ตรงนี้ตลอดเวลานะอะไรอย่างเงี้ยถ้าเขาช้าคุณเขาอาจจะพลาดนะใจหนึ่งอ่ะมันจะมีความสู้อยู่แต่อีกใจหนึ่งอ่ะมันจะมีความกลัวความหงอยของเขาอยู่นะแล้วต้องทำอย่างไรล่ะขอไพ่แนะนำหน่อยละกันเนาะให้เขาแบบไม่หงอย <laughs> Queen of Wands ดูจากพลังงานตรงนี้ถ้าถามว่าเราจะต้องทำยังไงให้เขาไม่หงอยนะคะให้เขาแบบรู้สึกว่า กล้าเข้ามาจีบเรามากขึ้นคือเราเองก็อาจจะต้อง take action แสดงออกให้เขารู้เหมือนกันว่าเราก็สนใจในตัวเขา ถ้าเกิดคุณสนใจนะต้องบอกอย่างนี้ก่อนถ้าคุณสนใจในตัวเขาคุณต้องแสดงออกให้เขารู้เหมือนกันว่าเราก็สนใจในตัวเขานะ และเราก็เปิดทางให้เขาเยอะด้วยนะคะ เข้าหาเขาบ้างอะไรบ้างหรือว่ามีการแบบแสดงออกให้เขาชัดเจนนิดนึงว่าเราก็สนใจในตัวเขาเปิดทิศเปิดทางให้เขาเรียบร้อยแล้วนะ ถ้าเขารู้สึกว่าเขาดูมีหวังอะแต่ว่าเราไม่ได้อยู่ตรงนี้ตลอดเวลานะคะ มันก็จะกระตุ้นเขาได้นะเพราะนั้นถ้าเกิดว่าถามว่าจะทำยังไงให้ความสัมพันธ์นี้เขากล้าที่จะมาแบบจีบเรามากขึ้นคือหนึ่ง คุณต้องไปเคลียร์ตัวเองก่อนนะคะถ้าเกิดคุณมีใครอยู่หรือมีความสัมพันธ์อะไรที่มันยังมาวุ่นวายกับคุณอยู่คุณต้องไปเคลียร์ให้จบนะแต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้มีใครคุณก็แค่ชัดเจนไปว่าคุณโสดนะโพสต์ไปเลยจ้ะลูกจ๋านะให้เขารู้ไปว่าโสดจ้ะจีบได้นะไม่ต้องกลัวอะไรนะคะเขาจะได้เข้าใจนะอีกส่วนหนึ่งคุณจะต้องทำให้เขากระตุ้นเขานิดนึงให้เขารู้ว่าเราไม่ได้อยู่ตรงนี้ตลอดเวลาเราไม่ได้อยู่ตรงนี้นานนะเพราะฉะนั้นจะทำอะไรก็รีบทำเข้าใจปะนะแต่อย่างที่บอกไปมันก็จะมีดาบสองคนคมนะ ดาบสองคมคือใจหนึ่งเขาก็จะมีความมีแรงกระตุ้นฮึดสู้ที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างแต่อีกใจหนึ่งมันอาจจะมีความกลัวเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากให้เขากลัวคุณต้องแสดงออกให้เขารู้ชัดเจนว่าคุณก็สนใจในตัวเขานะถ้าเกิดคุณแสดงออกให้เขารู้ว่าคุณก็สนใจในตัวเขาเนี่ยเขาก็จะได้มีความมั่นใจในตัวเองในการเข้าหาคุณมากขึ้นนะคะในการจีบคุณมากขึ้นนะเพราะฉะนั้น3ส่วนนี้ถ้าคุณทำต้องบอกเลยว่าเขาน่าจะ กล้าเข้ามาจีบคุณมากขึ้นอย่างแน่นอนนะเพราะตอนนี้ดูเหมือนกับว่าเขาแค่กลัวว่าคุณจะมีใครอยู่แล้วมีกลัวคุณมีแฟนแล้วกลัวคุณมีคนจีบเยอะนะหรือแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าคุณสนใจใครบ้างอะไรเงี้ยมันทำให้เขากลัว มีความรู้สึกกังวลสับสนนะแต่ step ถัดไปมีโอกาสว่าเขาจะ เข้าหาคุณสืบเสาะเรื่องคุณอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคุณแค่ทำตัวเองให้เคลียร์นะแล้วก็แสดงออกชัดเจนว่าเราไม่ได้อยู่ตรงนี้ตลอดนะเพราะฉะนั้นจะทำอะไรก็รีบทำแล้วก็แสดงออกให้เขารู้ว่าเราก็สนใจเขาเหมือนกันมันจะได้กระตุ้นนะคะแล้วก็เป็นโอกาสที่เขาเนี่ยจะ take action ในการเข้ามาจีบเราได้เร็วขึ้นนั่นเอง นะและนี่คือคำทำนายทั้งหมดของคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยเขาคิดจะจีบคุณอยู่และเร็วๆนี้นะหรือไม่ต้องเร็วๆนี้แหละตอนนี้เขาก็สืบเรื่องราวของคุณอยู่กำลังพยายามที่จะเข้าหาคุณอยู่นะคะเพราะนั้นถ้าเกิดว่าคุณอยากจะกระตุ้นให้เขาเข้าหาคุณจีบคุณได้เร็วขึ้นคุณอาจจะต้องเคลียร์ตัวเองให้ชัดเจนนะแสดงออกกระตุ้นเขานิดนึงว่าเราไม่ได้อยู่ตรงนี้นานๆจะทำอะไรก็รีบทำนะแล้วก็ แสดงออกให้เขารู้ว่าเราก็สนใจเขาอยู่เหมือนกันเขาจะได้มีแรงฮึดสู้นะในการเข้ามาจีบหนูยังไงล่ะโอ้นะใครแล้วก็นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first กับแม่หมอด้วยนะ
ทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็กำลังใจนะคะ ให้กับแม่หมอเนาะในการทำคลิป
ดีต่อไปให้กับทุกคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ส่งพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย